จริงๆแล้วเราจำเป็นไหมต้องรู้ FTP แล้วถ้าเกิดไม่มี power meter ล่ะ เอาละครับหลายคนก็เคยได้ยินนะครับคำว่า FTP ก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรแล้วจริงๆแล้วเราจำเป็นไหมต้องรู้มันนะครับผมวันนี้ก็อย่างที่ได้เคยเกริ่นไปว่า ช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มกลับมาพยายามจะซ้อมเป็นระบบมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแบบเป้าหมายนะครับว่าจะไป ดอยอินทนนท์ช่วงกุมภาก็นะก็คือ อยากให้โอเคขึ้นรอดไปปลอดภัยแบบว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับเลยกลับมาซ้อมแบบเป็นระบบนิดนึงก็ พูดถึงการซ้อมนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจำเป็นไหมต้องมี power meter มีอะไรวันนี้ก็อาจจะมาแชร์แบบเรื่องราวของการซ้อมแบบบ้านๆนะครับให้กับ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ ขี้เกียจมากเลยนะในการซ้อมแบบว่าเรียกได้ว่าทำเซตทำคอร์ดทำอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โห มันไม่สนุกซะเลยนะอ่ะสำหรับช่วงนี้เราก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฟิตไปด้วยกันแล้วก็ซ้อมไปด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยในก่อนที่จะเริ่มมาตรการใดๆทั้งสิ้นนะครับพูดถึง FTP นิดนึง FTP นะครับสำหรับผมนะครับถามว่าจำเป็นไหมนะครับจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ power meter ก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่าเราก็ควรจะมีเหมือน วิธีการวัด ตัวเองนะครับวัดค่าตัวเองเราจะเอาตัวเองในวันเนี้ยกับในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเอามาวัดกันตรงไหนจะมาเทียบกันตรงไหนเนี่ยแหละครับผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องของตัวเลขพวกนี้ FTP ก็เป็นหนึ่งตัวเลขที่สามารถเอาไปวัดได้นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงดีกว่า ฮยา ตุ เอาล่ะในระหว่างนี้ในระหว่างที่เราวอร์มร่างกายนะครับก็คุยกันไปด้วยดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกว่า สาเหตุหลักของ FTP นะครับก็คือเช็คว่าตัวเองในวันนี้กับวันข้างหน้านะครับมันฟิตต่างกันขนาดไหนซึ่งก็มีหลายวิธีนะเราจะเช็คจาก heart rate ก็ได้จากหรือว่าเราจะใช้วิธีการจับเวลาก็ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้1รอบสกายเลนโดยไม่มีใครนำนะครับเราปั่นได้กี่นาทีอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยมาเราก็มาปั่นใหม่นะครับแล้วก็มาดูนะครับว่าใน1รอบเนี่ยเราปั่นได้ น้อยใช้เวลาน้อยลงเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นวิธีเช็คอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อดีของ FTP นะครับก็คือมันสามารถที่จะต่อยอดได้ถ้าเกิดว่าเรามี power meter มันก็สามารถที่จะบอกโซนของเราได้ว่าโซนทำการของเราแต่ละโซนคือตรงไหน sweet spot ของเราคือเท่าไหร่ tempo ของเราคือเท่าไหร่มันก็เอาไปต่อยอดไปคำนวณได้นะครับเพื่อการซ้อมที่แบบมีความเป๊ะมากขึ้นนะครับผม แล้ว FTP มันคืออะไรนะครับอธิบาย ให้เห็นภาพแล้วกันนะครับ ก็คือ FTP จินตนาการว่าตัวเองเหมือนกำลังมองที่หน้าปัด รถยนต์ใช่ไหมครับที่รอบเครื่องรถยนต์อยู่นะครับ ไอ้รอบเครื่องรถยนต์ก็จะมีโซนที่เป็นโซนเขียวโซนเหลืองแล้วก็เป็นโซน red line โซนแดงถูกไหม ทีนี้เนี่ยถ้าเราเกิดว่าเราลากรอบแบบโหอืดในโซน red line ตลอดเครื่องก็น็อกเครื่องก็พังใช่ไหมครับแล้วก็ สิ่งที่เราอยากทำให้ไปเร็วที่สุดก็คือเราจะอยู่ประมาณโซนสีเหลืองๆนะครับไม่โหลดจนเกินไปไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็ไปได้ระยะทางที่เร็วที่สุดปลอดภัยที่สุด แล้วก็ save พลังงาน save ร่างกายที่สุด โดยที่ไม่ทำให้เครื่องเราน็อก ซึ่งการที่เราไปอยู่ red line นานๆนะครับหรือว่าเราใช้พลังงานแบบว่า overload เกินไปเนี่ยก็นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดตะคริวนะครับผมตะคริวก็เกิดจากเนี่ยแหละครับเราไปฝืนหรือเราไป ลากรอบแรงจนเกินไป เยอะจนเกินไปนะครับ ร่างกายก็จะ หลั่งสารแลคติกออกมานะครับทำให้เกิดตะคริวต่างๆนะครับ เป็นการเตือนร่างกาย เป็นการเตือนตัวเราเองนะครับ ว่าเฮ้ยมันแรงเกินไปแล้วนะมันเยอะเกินไปแล้วนะตะคริวก็ขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้พวกตัวเลขพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น FTP ไม่ว่าจะเป็นโซนหัวใจต่างๆนะครับ มันก็เป็นความรู้ที่เราก็ควรจะมีไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เราอย่างน้อยนะครับ ก็เอาไว้ save ตัวเองนะครับ อย่างเช่นโซนหัวใจต่างๆนะครับ เราก็โอเครู้แล้ววันนี้เราจะซ้อมเราจะแข่งเราจะปั่นในโซนไหนนะครับผม เปลี่ยนคอมนิดนึงคอมช่วงนั้นอัปเดต ถ้าเคยใครใช้ Zwift นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวก็เข้าไปที่โปรแกรมเนี่ย FTP Test นะครับ เขาก็จะมีให้เลือกเลยว่า จะใช้แบบไหน FTP Test นะครับ ธรรมดาหรือว่าแบบสั้น หรือว่า ramp test หรือว่า ramp test สั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองไปใส่น้ำหนักให้ถูกต้อง แล้วก็ลองไปใช้ได้เลย ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการทำ ramp test กันนะครับ ramp test ก็คือเป็น การหา FTP อย่างหนึ่งนะครับ โดยการค่อยๆ เพิ่มความหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดจนเข้มข้นที่สุดเท่าที่เราจะบอกว่า withstand ได้นะครับ แล้วเขาก็เอาตัวเลขตรงนี้มาคำนวณ FTP อีกวิธีหนึ่งก็คือเราหลังจากวอร์มเสร็จปั๊บเราขี่ 20 นาทีต่อเนื่องนะครับ แล้วดูว่าตัวเลขนะครับ FTP ของเราเนี่ยค่าเฉลี่ย 20 นาทีเท่าไหร่นะครับ เราก็ค่อยเอามาคำนวณ ก็เคยทำมาทั้ง 2 แบบแล้วนะ ก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกันนะครับ ตัวเลขที่ออกได้ออกมาก็เท่ากันนะทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะถนัด หาค่าตัวนี้วิธีไหน ซึ่งถ้าเกิดไม่มี power meter ก็ใช้ heart rate monitor ทำวิธีเดียวกันเลยครับ 20 นาทีค่อยๆ ปั่นไปนะครับว่าเราใช้ heart rate ใน 20 นาทีเนี่ยเราใช้ heart rate เท่าไหร่ก็เอามาเฉลี่ย แล้วก็มาหาค่า FTP HR Functional Threshold Heart Rate ใช่เลยได้เหมือนกันนะครับผม นิดนึง คือ FTP ใน Zwift นะครับ ตัวเลขที่เราได้กับ FTP ที่เราได้จาก Power Meter บนถนนเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ นั่นเรื่องปกติ เพราะว่าเวลาเราอยู่บนถนนนะครับ เราก็จะมีแรงกระตุ้นแรงผลักให้แบบออกกำลังมากกว่าอยู่แล้วกว่าที่จะอยู่ในห้องแบบว่าเสมือนจริงแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าวัตถุประสงค์เราอย่างที่บอกว่าคือเราจะเอาไว้วัดค่าของตัวเองวันนี้กับในอีกอนาคตข้างหน้าหรือในอดีตที่ผ่านมานะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ทำตามเขาสั่งว่า free ride free ride 8 นาที แล้วก็ free ride ไป หลังจากนั้นก็จะมี ขั้นตอนต่อไปบอกมาเรื่อยๆ ว่าให้ปั่นที่กี่วัตต์นะครับ นี่ตรงนี้จะบอก เราก็ทำตามเขาเท่านั้นเองครับ เอาล่ะแล้วก็ FTP test ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบวิ่งออกมาทำงานก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ M Quartier เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่า FTP test เนี่ยมันได้เท่าไหร่ยังไง แล้วเอาไปใช้ยังไงนะ
ยังมั่นใจ รักเธอ กว่านี้ เพราะมีผู้ไม่
ครับผมก็สามารถเข้ามาชมนิทรรศการอะไรต่างๆได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเสียงดังนี้ โอเค ก็เลิกงานแล้วนะครับ ว่าจะไปคุยต่อที่งานแต่ว่า อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะวุ่นวุ่นวุ่นวายกับการทำงานก็เลยไม่มีโอกาส สักเท่าไหร่ แล้วก็เสียงค่อนข้างดังนะอะละมาถึงบ้านละจะมืดนิดนึง แต่ว่าเราก็มาคุยกันต่อแล้วก็มาสรุปนะครับ ก็ขออนุญาตจัดรถเตรียมตัวไปปั่นพรุ่งนี้ ด้วยเลยแล้วกัน พรุ่งนี้ก็จะไปซ้อมTT ขี่ ยาวๆ นิ่งๆนะครับ เรื่องของ heart rate นะครับ ก็อาจจะใช้ระยะทางเยอะหน่อย แต่ว่า speed อาจจะต่ำโอเค ก็สรุป ทำไมต้องหา FTP นะครับ ก็เราได้ตัวเลขหรือว่าค่าของ FTP ไปแล้ว ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าความสำคัญก็คือเอาไปเปรียบเทียบตัวเองระหว่างตอนนี้กับ อดีตอนาคตอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ FTP ก็มีความสัมพันธ์กับเรื่องของน้ำหนักด้วยนะ อย่างคนที่น้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ย ตัวเลข FTP ของเขาเนี่ยอาจจะดูเยอะนะครับสำหรับอย่างผู้หญิงนะครับ อาจจะได้ตัวเลขที่มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไอตัว FTP นะครับได้เยอะหรือว่าได้น้อยเนี่ยไม่ได้แปลว่าแรงหรือไม่แรงนะมันต้องเอามาเปรียบเทียบต้องมาหารเฉลี่ยกับน้ำหนักของเราด้วยนะครับ อย่างตอนเนี้ยผลลัพธ์ที่ออกมาผมก็เห็นว่าโอเค ตอนนี้ประมาณ 166 170 อะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่า ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ ปกติแล้ว FTP ผมก็จะอยู่ประมาณ 180 นะครับ แล้วก็ช่วงฟิตๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 200 นะครับ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงช่วงเนี้ย100 เกือบ 70 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาซ้อมมากขึ้น แล้วก็สัมพันธ์กับน้ำหนักนะครับ ช่วงนี้น้ำหนัก เยอะแล้วก็ยิ่ง FTP น้อยเนี่ยก็ยิ่งแปลว่าเรายิ่งไม่ฟิตเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งเป้าหมายที่เราอาจจะต้อง คอยลดน้ำหนักแล้วก็คอยเพิ่ม FTP ไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยโครงสร้างเดิมนะครับจะเป็นคนน้ำหนักน้อยอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดลึกว่าวิธีการทำยังไง เพราะผมเชื่อว่าใน YouTube เนี่ยมี บอกเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วนะครับ ผมเองก็เคยทำวิดีโอไว้แล้วแหละ วันนี้แค่มาบอกว่าทำไม แล้วก็มันจำเป็นไหมนะครับ แล้วก็ควรจะรู้ไหม ถ้าให้พูดภาพรวมคำตอบนะครับ ว่าควรจะรู้ไว้ไหมนะครับ FTP นะครับ ก็ เป็นหนึ่งวิธีที่จะเอาไว้วัดค่าความฟิตของตัวเองนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีวิธีการวัดความฟิตหรือว่าค่าความแบบว่าฟิตของตัวเองยังไงนะครับ บางคนก็อาจจะออกไปปั่นสถานที่เดิมๆนะครับ แล้วก็จับเวลาอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับใช้วิธีไหนนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามเปลี่ยนรูปแบบของการทำวิดีโอนะครับ มาทำแบบเป็นสบายๆเป็นสไตล์ vlog แบบนี้บ้างนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับผมสาเหตุนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าการที่เราบางทีเนี่ยบางคนชอบบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาไม่สามารถทำได้จริง ๆ แล้ว มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ในไลฟ์สไตล์ปกติของเราเราก็สามารถที่จะควบรวมเรื่องของการซ้อมหรือว่าการปั่นจักรยานเข้ามาด้วยกันได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบเนื้อหาที่เอามาฝากกันนะครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมตอบได้เนี่ยก็จะพยายามเอามาตอบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าปีใหม่แล้วนะครับ เป็นโอกาสที่ดีก็เรามาลอง ฟิตไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ในเดือนธันวานะครับก็พยายามที่จะทำวิดีโอให้เยอะกว่าปกตินะครับ แล้วก็พยายามจะเอาเรื่องราวของไลฟ์สไตล์อะไรมาฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบนะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนำมาปั่นจักรยานทำให้โลกใบนี้น่าอยู่กันนะครับผม ปั่นต่อไปวัยรุ่น